สวัสดีครับ มาแล้วครับมาแล้วกับรถไถอเนกประสงค์ครับคูโบต้า KRT หนึ่งสี่ศูนย์ Plus นะครับตัวนี้นะครับรถสวยๆเลยมีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับมีชุดใบดันให้ด้วยนะครับทางร้านนะครับเปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้งสี่เส้นนะครับเช็คลูกมงลูกหมากให้แล้วครับแบตเตอรี่ใหม่นะครับสตาร์ทแบตเตอรี่ได้ปกติครับมีสาลี่หน้าสาลี่หลังให้นะครับใครสนใจนะครับราคาจะอยู่ที่หนึ่งแสนกับห้าพันบาทเท่านั้นนะครับหนึ่งแสนกับห้าพันหรือว่าเพื่อนๆท่านใดอยากได้หางตัดหญ้าใส่ไปพร้อมอยากได้หางพวนไปพร้อมก็จะจบอยู่ที่ราวๆประมาณสักแสนสี่หมื่นห้าพันได้อุปกรณ์ครบนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ทดสอบระบบนะครับให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับนี่เป็นรถไถอเนกประสงค์ครับรถไถสำหรับครอบครัวครับบางท่านนะครับหรือว่าทางสปปลาวทางเขตจังหวัดเลยเนี่ยเอาไว้ไปขนขี้ยางได้สบายๆครับวันนี้นะครับทดสอบระบบให้ลูกค้าได้ชมกันครับนี่ครับรถเขาเรียกว่ารถไถอเนกประสงค์ครับวันนี้เอามาดันให้ดูครับก็รถอยู่ร้านหลายวันแล้วครับไม่ค่อยได้เอามาทดสอบนะครับให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ <laughs> อ่านะครับดูดันได้ครับดันได้นะครับสบายๆครับนี่อ่านะครับรถไถเล็กๆครับอ่านะครับกับคูโบต้า KRT ครับหนึ่งแสนกับห้าพันบาทเท่านั้นนะครับหนึ่งแสนกับห้าพันครับการันตีนะครับเครื่องเกียร์ดีครับอ่านี่สงสัยน่าจะหนักคนว่ะ <laughs> เนี่ยครับใครอยากได้ไว้ใช้งานครับเนี่ยเป็นรถไถอเนกประสงค์หรือว่าอ่าเราเอาไปใส่โรตารี่พวกตัดหญ้านะครับด้านท้ายก็ได้นะครับสนใจนะครับสามารถติดตามอ่าสามารถเข้ามาดูรถได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ <laughs> โอ้โหกำลังแรงดีมากๆเนี่ยครับเป็นพวงมาลัยแบบ power นะครับหา power นะครับเนี่ยครับอ่าเนี่ย <laughs> ผู้รีผู้รีวิวกับผู้รีวิวได้เลยเนี่ยอ้าวนะครับใครสนใจหนึ่งแสนกับห้าพันบาทเท่านั้นนะครับจัดส่งฟรีสามร้อยกมครับตัวนี้คูโบต้า KRT หนึ่งสี่ศูนย์ Plus นะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้ที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับ